พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี เป็นลูกที่โดดเด่นที่สุดของมหา แต่สถานการณ์ทำให้เธออกหักอิจฉาคนสวยจริงๆ สื่อไทยเปิดเผยอาการเจ้าหญิงที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และอยู่ในอาการโคม่า ไทยแลนด์ทูเดย์รายงานว่าราชวงศ์ไทยพยายามอย่างยิ่งที่จะระงับข่าวนี้ และสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าหญิงพระก็ไม่ค่อยดีนัก ในตอนแรกโรงพยาบาลหลวงมีหอประชุมถวายพระพรและมีสถานีโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดงานทั้งหมด แต่ตอนนี้ปิดสนิทแล้ว หลังจากนั้นสื่อไทยได้เผยแพร่ภาพรอยเตอร์ ขณะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมเจ้าหญิงปา และทรงยืนหน้าเครื่องช่วยหายใจด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ลูกที่ดีที่สุดของราชาแห่งประเทศไทยอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยผลลัพธ์นี้เป็นที่ยอมรับไม่ได้อย่างแท้จริง เนื่องจากเป็นซิปส่วนตัวจึงมีเพียงภาพถ่ายของรอยเตอร์เท่านั้นที่เผยแพร่และมีข้อมูลรายละเอียดไม่มากนัก แต่ชาวเน็ตหลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกันมหาวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี รวยที่สุดในโลก แต่ขณะนี้เขาไม่สามารถช่วยลูกสาวได้ อาการป่วยขององค์หญิงปาส่งผลต่อจิตใจของผู้คนนับไม่ถ้วน แต่ข้อมูลที่เปิดเผยจริงๆมีจำกัดมาก ข้อมูลที่รายงานโดยสื่อไทยระบุว่าเจ้าหญิงป้ายังคงรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดรูยืนยันว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดรูเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เผยพระวจนะของราชวงศ์ไทย เขาเล่าเรื่องซุบซิบหลายครั้ง ดังนั้นการเปิดเผยของเขาจึงน่าเชื่อถือมาก ตอนนี้สื่อไทยเป็นพวกแรกที่แจ้งข่าวและเผยแพร่ข่าวลือบางอย่างซึ่งจริงๆ แล้วเป็นการปกปิดเล็กน้อย ตามธรรมเนียมในอดีตเจ้าหญิงป่ามีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่างๆ และทรงเป็นสมาชิกที่ยุ่งที่สุดในราชวงศ์ แต่ในวาระครบรอบเจ็ดปีการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระองค์ไม่ทรงเสด็จมาด้วย ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนให้เราด้วย พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ไทยก็แปลกมาก ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน และเป็นการล่าช้าอย่างชัดเจน องค์หญิงปาไม่ปรากฏตัวมา สิบเอ็ด เดือนแล้ว และได้ยกเลิกพิธีอวยพรต่างๆ ซึ่งพูดมากจริงๆ เจ้าหญิงปากำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ เธออายุเพียง สี่สิบห้า ปี เมื่อมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่านี่คือราชวงศ์ที่โหดร้ายที่สุด ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดรูเชื่อว่าเจ้าหญิงปาไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่น่าจะเป็นการวางแผนอย่างรอบคอบ กษัตริย์มหากำลังเตรียมแต่งตั้งรัชทายาทและเจ้าหญิงป่ามีปัญหาสุขภาพ ช่างบังเอิญ ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดรูกล่าวว่า กษัตริย์ไทยตั้งใจจะตั้งชื่อรัชทายาทเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของทีปังกรในปีนี้ แต่ตอนนี้ต้องเลื่อนออกไป สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือกษัตริย์แห่งประเทศไทยทรงพระราชทานกิ่งมะกอกแก่พระราชโอรสทั้งสี่ของพระองค์ในต่างประเทศ และราชวงศ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านบุคลากร วันนี้องค์หญิงปายังอยู่ในอาการโคม่าและทำได้เพียงอาศัยเครื่องจักรเพื่อรักษาชีวิตซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้า อันที่จริงเมื่อเจ้าหญิงปาเพิ่งเข้าโรงพยาบาลสมเด็จพระมหาและสุธิดาเสด็จมาเยี่ยม ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดูเหนื่อยหน่ายจึงรีบเสด็จมาปรากฏหน้ากล้องโดยทรงสวมชุดกีฬาเท่านั้นซึ่งสุธิดาไม่ได้ตั้งใจจะสวม หลังจากนั้นราชวงศ์ก็เผยแพร่รายงานการเจ็บป่วยอย่างต่อเนื่องสามฉบับ ทำให้โลกภายนอกสบายใจอย่างยิ่ง แฟนราชวงศ์หลายคนถึงกับเชื่อว่าตราบใดที่เธอพักผ่อนเพียงพอ เจ้าหญิงป่าก็สามารถตื่นได้ อีกครั้งที่ดูเหมือนว่าแนวคิดนี้ไม่สมจริง คำทำนายของผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์แอนดรูดูไร้สาระทุกครั้งแต่สุดท้ายแล้วคำทำนายทั้งหมดก็เป็นจริง น่าเสียดายที่องค์หญิงป่าทั้งเก่งและสวยกลายเป็นอาหารปืนใหญ่ในการรบในพระราชวังสุขภาพของเธอกลายเป็นความลับระดับสูงสุดของราชวงศ์ ขณะนี้สื่อไทยออกข่าวนี้นี่เป็นปัจจัยรักษาเสถียรภาพอย่างมากท้ายที่สุดเจ้าหญิงปาก็หายตัวไปจากโลกมาเกือบปีแล้ว พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีเป็นผู้ที่เหมาะสมในการจัดการพระราชกรณียกิจแต่ตอนนี้เธออยู่ในอาการโคม่าและจะไม่มีใครมาช่วยเธอในอนาคต กษัตริย์มหาต้องเผชิญหน้ากับความจริงและพยายามสร้างความสัมพันธ์อันดีกับพระราชโอรสในต่างประเทศทั้งสี่พระองค์โดยหวังว่าเจ้าชายองค์ที่สองจะเข้ามาแทนที่เจ้าหญิงปา